ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ วันนี้ที่ Norway จะแปดโมงแล้วนะคะ แต่ท้องฟ้ายังมืดอยู่อย่างนี้เลยค่ะ อ่ายังไม่สว่างเลย เพราะว่าเข้าหน้าหนาวแล้วนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนไปหาหมอเพื่อตรวจอ่ามะเร็งเต้านมนะคะ Norway เขาจะดีอย่างเขาจะมีบริการให้ตรวจได้ทุกอ่าหนึ่งปีนะคะ ตรวจฟรีนะคะ เป็นการดูแลของดูแลสวัสดิการของอ่าประชาชนคนของ Norway เขานะคะ เขาจะดูแลอย่างดีนะคะ เดี๋ยวไปกันค่ะ เดี๋ยวต้องไปรับเขาแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันที่
โรงบาลค่ะ
โรงพยาบาลค่ะ นี่ค่ะ คือโรงพยาบาล Norway นะคะ โรงพยาบาล Norway ตอนแปดโมงเช้าค่ะ ยังมืดอยู่เลยค่ะ มีตึกเยอะแยะมากมายนะคะ ตึกใหญ่อยู่ค่ะ แต่วันนี้พาเพื่อนมาหาหมอที่ตึกนี้ค่ะ ตึกแปดเก้า ซึ่งเป็นภาษานี้ก็คือ Mammography Programmet นะคะ ก็คือตรวจมะเร็งเต้านมค่ะ โอ้หนาวค่ะหนาววันนี้อากาศหนาวค่ะ ดูค่ะใบไม้ปลิวสะบัดเลยใบไม้ร่วงเต็มพื้นเลยค่ะ หนาวมากนะคะอุ้ย Norway ค่ะ Norway หนาวค่ะหนาวเอ้ย
มีลมด้วยยิ่งหนาวนะคะ
ตอนนี้แปดโมงกว่านะคะแปดโมงกว่าก็ ก็จะเห็นว่าอากาศดีขึ้นมากแล้ว แต่ว่ายังหนาวอยู่นะคะ ที่นี่โรงพยาบาลค่ะโรงพยาบาลเมืองพอสเกินนะคะพอสเกิน Norway ค่ะ อากาศหนาวค่ะเอ้ยหนาวนะคะ ดูใบไม้เปลี่ยนสีเพราะนี่ยังเป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วงอยู่นะคะ เห็นไหมคะ ใบไม้ร่วงเต็มเลย เห็นไหมคะระหว่างโทเน่อันนี้เป็นที่อยู่ของอ่าก็คือคนที่คล้ายๆโรงพยาบาลนะคะ คล้ายๆเอ่อผู้มีอายุก็จะมาอยู่ตรงนี้นะคะ แต่ฝั่งนี้เป็นโรงพยาบาลค่ะ โรงพยาบาลเมืองพัสเกรนนะคะ Norway นะคะ โรงพยาบาลใหญ่ค่ะโอ้ยหนาวค่ะหนาววันนี้พาเพื่อนมาตรวจอ่ามะเร็งเต้านมนะคะ ซึ่งเป็นบริการฟรีดูลมค่ะ ลมแรงมากโอ้ยหนาวค่ะ ดูใบไม้ร่วงค่ะ นี่ใบไม้ร่วงเต็มเลย เห็นไหมคะโอ้ยหนาวดูดูใบไม้ร่วงค่ะ ดูค่ะ ใบไม้ร่วงเต็มเลยนะคะ ใบไม้ร่วงค่ะ เออหนาวค่ะหนาว ชมวิวไปนะคะ นี่วิวโรงพยาบาลนะคะ วิวสวยนะคะ หนาวค่ะ หิมะยังไม่ลงแต่ว่าหนาวมากเลย มันยังไม่ติดลบนะคะ อุณหภูมิยังไม่ศูนย์องศา อุณหภูมิอยู่ที่อ่า ห้าองศาค่ะ เมื่อเช้าที่ <laughs> ยังหนาวค่ะ หนาวมากโอ้ย
มีลมยิ่งหนาวมากค่ะ
ใบไม้ร่วงอยู่นะคะ ไม่น่าจะเกินอาทิตย์ค่ะ หิมะน่าจะมาแล้ว อยู่ท้องฟ้าค่ะ
รับจ็อบพิเศษค่ะ ขับรถรับส่งเพื่อนค่ะ
หนาวค่ะ ใบเมเปิลจะร่วงมาเต็มเลยนะคะ นี่เป็นใบเมเปิลค่ะ ใบเมเปิลนะคะ เห็นไหมคะ หนาวค่ะ หนาว หนาวค่ะ Norway ค่ะ หนาว อยากกลับบ้านเราแล้ว อยากไปอยู่ไทยค่ะ
บริษัทยังขายไม่ได้ค่ะ เลยต้องอยู่ต่อ
ค่ะ วันนี้หนาวมากนะคะ ดูลมค่ะ ลมแรงมาก ดูดอกต้นหญ้าปลิวสวยสวยหมดเลย หนาวค่ะ หนาว ดูค่ะ หญ้าปลิวมากเลย ดูจากต้นไม้ก็รู้ว่ามันหนาวนะคะ ยังไม่ศูนย์องศานะคะ อยู่ที่สาม สามองศากว่าๆ ก็เลยหิมะยังไม่มาค่ะ แต่ก็น่าจะไม่เกินสองวันนี้คงจะมาให้เห็นแน่นอน โอ้ยหนาวค่ะหนาว ดูใบไม้ ดูหญ้าปลิวสวยเลยค่ะ ลมแรงมาก เห็นไหมคะ โอ้ย เหมือนกับพายุเข้าค่ะ
ลมแรงมากนะคะ
Norway หนาวนะคะ
ลมแรงมากค่ะ
ดูค่ะ โอ้ยหนาวหนาวหนาว
การตรวจเต้านมที่ Norway นะคะ เขาจะไม่ใช้คลำค่ะ เขาใช้ เขาจะใช้ว่า เขาจะใช้เอ็กซเรย์ เป็นเอ็กซ์ เป็นถ่ายรูปนะคะ ก็เวลาเราเข้าไปในห้องแล้ว เขาก็จะมีเหมือนกับเหล็กบนล่างนะคะ แล้วเราเอาเต้านมเราจะไปตั้งไว้ข้างบน แล้วก็จะ อ่า จะหนีบลงมาค่ะ อ่า เหล็กสองตัวนี้จะหนีบบนล่างลงมานะคะ หนีบลงมาแล้วก็ถ่ายรูป เจ็บมากค่ะ Laddaทำหนเดียวก็ไม่ตรวจอีกเลย เพราะว่ามันเจ็บมาค่ะ แต่มันเป็นสวัสดิการของคน Norway นะคะ คนที่คนที่อยู่ใน Norway นี่มีสิทธิ์ได้ตรวจฟรีทุกคนค่ะ ประจำปีนะคะ แต่ว่าเราไม่เอาอ่ะ เจ็บอ่ะ มันก็คือนมเราไม่ใหญ่ไงคะ มันก็เลยหนีบลงไปมาก เจ็บค่ะเจ็บ แต่เขาก็จะมันก็จะเห็นง่ายกว่าค่ะ เห็นง่ายกว่าวิธีการคลำอย่างบ้านเรานะคะ ก็ดีค่ะ สวัสดิการเขาก็ดีโอเคอยู่ เห็นต้นไม้สวยไหมคะ ฤดูใบไม้ร่วง ใบไม้เปลี่ยนสีจะสวยมากค่ะ สวยจริงนะคะ สวยค่ะสวย
จะหาหมอต้องนัดคิวก่อนค่ะ
ค่ะดูค่ะ
ไม่งั้นไม่ได้หาค่ะ
ลัดดานี่ต้องมีสามสี่ชั้นนะคะ ถึงอยู่ได้ถึงหนะถึงไม่หนาวมาก เพราะเราเป็นคนขี้หนาวไงคะ ก็เลยต้องใช้เสื้อผ้าเยอะ สี่ชั้นนะคะ ถึงออกนอกบ้านได้ อยากจะกลับไปอยู่บ้านเราแล้วล่ะค่ะ
แต่ควรจะตรวจนะคะ
นะคะ
ตรวจฟรีด้วยค่ะ
สวยค่ะสวยวิวสวย ใบไม้ร่วงทุกที่จะสวยหมด เพราะว่าเขาจะต้องร่วงลงมาเพื่อรอรับหิมะค่ะ
ใบไม้ร่วงค่ะ เพื่อที่จะรองรับหิมะนะคะ ใบไม้จะร่วงลงเห็นปะคะ ร่วงลงร่วงลงร่วงลงเต็มพื้นแล้ว หนาวค่ะหนาว ฤดูใบไม้ร่วงค่ะ ดูค่ะ ใบไม้จะเป็นสีเขียว สีเหลือง สีแดง สวยตามธรรมชาตินะคะ Norway ค่ะ ใบไม้ร่วง Norway นะคะ แต่หนาวแล้วนะคะ หนาวค่ะ ดู ใบไม้ร่วงค่ะ ร่วงมาเต็มเลย เห็นไหมคะ ใบไม้ร่วง ใบไม้ร่วงนะคะ ใบไม้ร่วงยังยังสวยค่ะ Norway หนาวค่ะ หนาว หนาว สององศาหนาวค่ะ Norway ค่ะ หนาวค่ะ หนาวค่ะ
ใบเมเปิลค่ะ มีสีสันหลากหลายนะคะ สวยงามค่ะ สวยงาม
โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะสำหรับมาพาเพื่อนมาหาหมอที่โรงพยาบาลอ่า Norway นะคะ ก็จบลงแค่นี้เราก็ได้เห็นวิวสวยๆนะคะ ได้เห็นวิวสวยๆแต่หนาวนะคะ หนาวค่ะ Norway ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ใส่สี่ชั้นค่ะ
อุ้ยหนาว โอเค ยายปิด โอเค แค่นั้นแหละ